เฉยๆแต่ว่าสี รูปลักษณ์ภายนอกมันดูแก่ มันดูเก่าเร็วอะ
บอกเธอง่ายๆได้แค่จะโทรผิดเบอร์
แจ๊ดนี่แม่ง่าย
เนาะ
ๆกระทัดรัดแบบลูกคุณหนู
จริงนะ แม่ขับรถยนต์เป็นครั้งแรกก็แจ๊สนี่แหละ
คันไม่กี่แสน แจ๊ดมันดูกระทัดรัด
ความเดิมตอนที่แล้วจำได้เรา
ของหนูพ่อกับแม่ไม่ให้ขับรถ
อุ้ยถ้าแม่มีรถจริงๆนะแม่เป็นคนที่แบบโอ๊ยวันนี้กูเบื่อกูขับรถไปกรุงเทพดีกว่าแม่จะเป็นคนอย่างนี้นะเวลาแม่
เพราะมัน
feel เงาๆโอ๊ยกูจะปักไปทะเลกูจะไปเดี๋ยวนี้แม่เป็นคนอย่างนี้นะตอนแก่ อีหลีเป็นคนอย่างนี้อีหลีขันเบื่ออยู่บ้านก็จะไปโลดแล้วเอาเสื้อผ้าใส่หลังรถไป7-8โต
ไปหาเงินข้างหน้า
เออ คิดอย่างนั้นเลย
เออเลิศ
วันนี้มันเกิด
แม่สวยดีนะ
ถึงได้มารื้อฟื้น
เก๋
เก่าๆกลับมาทำไมหรือเธอ ไม่เหลือ
ๆตอนหนู ฝึกขับรถเขาไม่ให้หนูขับที่บ้านไม่ให้ขับเพราะหนูเป็นคนใจร้อนใจร้อนมาก
เหรอ
เธอแล้วไม่เหลือแล้วเธอหมดเยื่อใย ก็รักในใจ หมดไปเมื่อเธอทิ้งกัน อย่าหวังให้
ถือว่าใจเย็นกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก พ่อแม่ไม่ให้ขับ
ตอบผมครับตอบอะไรคะ
ไม่ให้ขับ พอไม่ให้ขับปุ๊บทำไงรู้ปะ แอบไปสอบใบขับขี่
เลิศ
ไม่เคยมีรถตัวเอง พอกลับบ้านใช่ไหม เขาให้นั่งเครื่องกลับไม่กลับเช่ารถกลับ
โอ้เก๋ๆอ่า
ไม่เคยขับเลยไม่เคยขับมันเส้นใหญ่ ขับเลยจ้ะ ขับเงี้ยเบี้ยวอย่างเงี้ยแหละขับไปอย่างเงี้ยเบี้ยวอย่างเงี้ย
เออ เหรอ
เมื่อก่อนมีคนคุยให้ผู้ชายขับรถไปส่งถึงชุมพรหนูขับแต่ว่าให้นางขับไปส่งตอนกลับหนูขับเองนางก็นั่งเครื่องกลับ
ไม่ได้ฝากเพ้อคร่ำครวญทวงคืนวันวาน มันก็ดีอยู่แล้วที่เราไม่ต้องรักกัน เคยต้องการอย่างนั้น
หลังจากนั้นก็ เช่าทีที่เกือบหมื่นออกกลับบ้านหลายวัน
วันนี้มันเกิดอะไร ถึงได้มา
ตอบผมครับตอบอะไรคะ เพชรเลยค่ะ
ทำไมหรือเธอ ไม่เหลืออะไรเธอแล้วไม่เหลือแล้วเธอหมดเยื่อใย ก็รักในใจ หมดไปเมื่อเธอ ทิ้งกันอย่าหวังให้เราเป็นอย่างเคยมันเลยตอนอวสานเรื่องราวของเธอ
เข้าไปสิ
และฉัน
แง่เข้าไปแง่เข้าไปเออซัว
จบแล้วที่เคยรักกัน
ไม่เห็นตีรถคันบอกไง
มันไม่มีตอนต่อไประหว่างใจเรา
ใจเรา
เล่นกับรถทัวร์ยาวเป็นฟาด เต็มทางพอดี
วันนี้มันเกิดอะไร ถึงได้มาเรียกย้อนวันเก่าๆกลับมาทำไมหรือเธอ
เลอค่ะโอ๊ยพูดแต่คำหนึ่งเออ
เร็วปวดหัว เมื่อเช้ามันขึ้นลงขึ้นลงไป10 รอบเลยนะแม่หนูไม่ลุกสักที
เออ
จนหนูโมโห บอกจะไปก็ไปก่อนไปรถคนละคัน จะรอทำไม เลยไปได้ <laughs> เมียด่าก่อนก็จะไปได้
ต้องให้ด่า
เออไม่ด่าขึ้นลงอย่างนั้นแหละพี่เพชร
ลืมแต่ปลุกกูอยู่นั่นแหละ
เออเปิดประตูขึ้นลงขึ้นลงอยู่นั่นแหละ
ประสาท
บอกรถก็มีคนละคันทำไมไม่ไป จะมารอทำไม แป๊บหนึ่งเอาอีกแหละ ขึ้นมาอีกแล้ว พี่เพชรตื่นแล้วเก็บของแล้วนะพี่บ่าย 2แล้วอ่ะลงไปอีกรอบนึงขึ้นมาใหม่อีก4 รอบมั้ง รอบสุดท้ายเลยไปได้
นั่นตัวพอเห็นกูลงไปข้างล่างเดี๋ยวแม่ปลุกมันเอง
อืม
บาดเจ็บเพิ่งจะโดนทิ้งมา
สรุปฟาโรห์ขึ้นมาปลุก
ใจยังเป็นแผลยังส
ประตูอยู่นั่นแหละ พอกันพ่อมันเนี่ย
มไม่ดี เท่าไร ดูออกที่เธอมารักบอกว่าสักหน่อย
ขอเวลาหน่อย
ยังพักฟื้นเพิ่งได้ไม่นาน No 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 นะยังก่อนยังรักใครได้ลำบอกหยุดเธอยังไม่ค่อยอยากเก็บรักนานไปก่อนไป No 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 ขอไปก่อนตอนนี้ไม่พร้อมเปิดฉัน แสนเป็นการใหญ่ยังไม่อยากรักใครไว้ในหัวใจ เมื่อไรก็ยังไม่รู้รออยู่รอให้ความช้ำมันเบาบางหรือจางหายไป นานบ่อยเธอจะรอไหมเหนื่อยหน่อยแต่ก็ช่วยวัดความจริงใจว่า no no นะยังก่อนยังรักใครได้ลำบ กหยุดเธอยังไม่ค่อยอยากเก็บรักนานไปก่อนไป No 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 ขอไปก่อนตอนนี้ไม่พร้อมเปิดใจ ซ้ำเป็นการใหญ่ยังไม่อยากรักใครไว้ในหัวใจ
15 คนตรงนี้ขอใจส้มหน่อยค่ะ
No no นะยังก่อนยัง
อันนี้เป็นการไลฟ์ครั้งแรกของช่องนี้นะคะ
รัก ใครได้ลำบากหยุด
ขอใจส้มหน่อยคนละดวงเปิดการมองเห็นค่ะ
เธอ ยังไม่ค่อยอยากเก็บรัก
กดไลค์กดขอใจส้มค่ะ
นานไปก่อนไป No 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 ขอไปก่อนตอนนี้ไม่พร้อมเปิดใจ ซ้ำเป็นการใหญ่ยังไม่อยากรักใครไว้ในหัวใจ
กดไลค์ขอใจส้มค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกำลังเหลือมีงานอีกตัวหนึ่งจะเข้ากำลังดูอยู่เขากำลังเสนอลูกค้าอยู่ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม
Love ฉันเป็นคนพงความรักมันจะเป็นแรงกระตุ้นใจ ให้อยากทำอะไร
18 คนใจส้มดวงเดียวเลิศ
ที่ดี และก็เพิ่งรู้ว่าใจฉัน
ขอบคุณค่ะ ซึ้งใจมากค่ะ
ที่มันเกเรอยู่ทุกที ในวันนี้เปลี่ยนไปเพราะเธอนี่ไง ก็เธอนี่ไง ที่กุมหัวใจฉันอยู่ ยังอยู่กับเธอใช่ไหม
ยังอยู่กับ
โอ้โห
ก็ฝากเธอไว้ได้ไหม
ทำไมเดินแบบนี้วะ
อย่างนี้ก็รบกวนละกัน
พร้อม
โซเดน
คงไม่เป็น
อันตรายมาก
พร้อมพี่ พร้อมชีชีพ
ภาระนะถ้าเธอยังไม่มีใคร ก็ฝากใจไว้ในนั้น สมมตินะว่าวันหนึ่ง
เพลงเนี้ยตั้งแต่หนูสมัยเป็นเด็กๆว่ะ โอ้อีเหี้ยมึงคิดจะเบรกมึงก็เบรก หัวใจกูมันตัดอยู่นู่น ไอ้คันหลังยังออกอ่ะ <laughs> คันหลังออกข้าง
อืม
ไปไป
นะว่าวันหนึ่ง
ก่อน
เธออยากเก็บมันไว้แล้วฉันจะให้เลย ฉันก็รู้แล้วว่าเธอรู้ เธอแค่มองดูคงเข้าใจ ว่ามีใครคนหนึ่งคิดถึงเธอ ที่ไม่ค่อยรู้คงเป็นฉัน ทำยังไงกันจะห้ามใจ ที่มันคอยลอยไป ใกล้เธอ นี่ไง ก็เธอนี่ไง ที่กุมหัวใจฉันอยู่ ยังอยู่กับเธอใช่ไหม ก็ฝากเธอไว้อีกวัน อย่างนี้ก็รบกวนละกัน คงไม่เป็นภาระนะถ้าเธอยังไม่มีใคร ก็ฝากใจไว้ในนั้น สมมติว่าวันหนึ่ง เธออยากเก็บมันไว้แล้วฉันจะให้เลย
ว้าวเลิศ
อะไรแม่
นาคิดจะขึ้นก็ขึ้นอีดอก
ก็ใช่ไงมันดีดกันหรือเปล่าวะ
อีควาย ดีดหรือเปล่า
ที่กุมหัวใจฉันอยู่
ดีดแล้วมันต้องมีบ้างแหละ
กับเธอใช่ไหม ก็ฝากเธอไว้อีกวัน อย่างนี้ก็รบกวนละกัน คงไม่เป็นภาระนะถ้าเธอยังไม่มีใคร ก็ฝากใจไว้ในนั้น สมมติว่าวันหนึ่ง เธออยากเก็บมันไว้แล้วฉันจะให้เลย
ถ้าตอนต่อไม่แบน1 ล้านฟอไปแล้วใช่ค่ะ แบนเวอร์
เดี๋ยวมันทำแบบนี้บ่อยๆหนูว่าคนก็จะเลิกเล่น TikTok ไปหลายคน ของก็จะเลิกขายไปหลายเจ้า เดี๋ยวมันก็จะเปิด
เนาะ
ใช่มันต้องเปิด เพราะว่าถ้ามันทำอย่างนี้เยอะๆคน
เปิดแบบฟรีอะเนาะเพราะว่าแม่คงแม่ค้าอะไรก็ไม่รู้
อ่า แม่คงแม่ค้าออกไปเยอะมาก จำกัดเยอะหลายอย่างหลายเรื่องมาก
อย่างกรณีเมื่อกี้ เรายังไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่แฟร์เลย
ถ้ามีใครสักคน มอง มา
ขับได้รถเทรลเลอร์นี่
เขาคงนึกว่าเรา เป็นคนรักกัน
บอกเลยแม็กไส้แตก
ด้วยวิธีที่เธอ ทำที่ให้ความสำคัญจนฉันบางทีก็ยังเผลอ เผลอทุกทีที่เธอ
ถึงไหนแล้วคะแม่ ถึงจะถึงแกลงแล้วลูกอำเภอแกลงค่ะ
แถลงแถลง
ใจ
ฮะ
แถลง
อำเภอแถลงอำเภอแกลงค่ะกอไก่ค่ะ
ที่เราได้เจอ
ไม่ใช่แถลงเหรอ
เคลิ้มไปตาม
แกลงเหรอ
แกลง
เธอ ทำ
อำเภอที่สุนทรภู่อยู่อะ
และเกือบหลงรักเธอ
ใครอยู่นะ
สุนทรภู่
ดีที่รู้ทัน
ตำนานพระอภัยมณีค่ะ
ว่าเธอไม่ได้คิดอะไร
3 2
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร
เข้าใจ
เข้าใจ
ไหม
ถ้าไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอน่ะใจ ร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ
เธอให้ใจ
แต่มันก็ไม่จริง
แต่
ฉันนั้นมันเข้าใจ
แม่สวยสะกดขอบคุณค่ะ
เธออยู่ เพราะว่ารู้จักเธอ มากันเนิ่นนาน
มากันเนิ่นนาน
รู้ว่าเธอไม่เคยคิดไม่มีวันรักกันเรามันเพื่อนกัน ก็เลยทำได้แค่เตือน อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจ ไหมทำไมรักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอน่ะใจ ร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง
แม่เติม feel หรือยังวันนี้ไม่เติมเลยลูก ยังไม่มี feel
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม ทำไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอน่ะใจ ร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง
แต่ แม่จะถึงกี่โมงอีก1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ถึงบ้านเราถึงจันทบุรี2 ทุ่มพอดีเป๊ะ
ก็มันยังไม่พร้อมที่จะเสียเธอไป คน เพราะว่าใจฉันคงจะทน
ต่อไปไม่ไหว อยากมีแฟนนะ
ก็เธอคือชีวิต ไม่มีเธอจะทำอย่างไร ฉันจะ เดินก้าวไปยังไง หากไม่มีเธอจริงๆอย่าไปจากฉัน
สัญญาได้หรือเปล่า
ไม่กดให้หน่อย
อยากมีอีกแล้ว
ให้โอกาสฉัน
รักเธออีกต่อไป
เธอก็รู้ว่าฉันนั้นไม่มีใครขาดเธอไปสักคนฉันคงจะตายจะหายใจอย่างไร โดยที่ไม่มีเธอ แค่เพียงได้เสียเวลาได้ยื้อเวลาเพื่อให้เธอไม่จากไปไหน จะให้ฉันทำอะไร ฉันก็จะยอมทั้งนั้น แค่เพียงให้เธอคืนมาได้ยื้อเวลาสักนาทีก็มีค่ากับฉัน
แม่หลับเลยค่ะ หนูรอบันทึกหน้าจอเออเลิศ
ขอร้องเธอได้ไหม
มีง่วงค่ะ
อย่าให้ฉันต้องทนต้องอยู่ คนเดียว อยากเป็นอยู่อย่างนี้ที่มีเธอให้รักต่อไป เพราะว่ามันรวดเร็วเกินไป ที่จะทำใจ อย่าไปจากฉัน สัญญาได้หรือเปล่า ให้โอกาสฉัน รักเธออีกต่อไป เธอก็รู้ว่าฉันนั้นไม่มีใคร ขอเธอไปสักคนฉันคงจะตายจะหายใจอย่างไร โดยที่ไม่มีเธอ แค่เพียงได้เสียเวลาได้ยื้อเวลาเพื่อให้เธอไม่จากไปไหน จะให้ฉันทำอะไร ฉันก็จะยอมทั้งนั้น แค่เพียงให้เธอคืนมาได้ยื้อเวลาสักนาทีก็มีค่ากับฉันขอร้องเธอได้ไหม อย่าให้ฉันต้องทนต้องอยู่ คนเดียว จะทำอย่างไร ให้ฉันยังมีเธอต่อไป ฉันไม่รู้จริงๆฉันไม่รู้จะทำไงจะมีทางสักทางบ้างไหม ที่จะรั้งใจเธอ แค่เพียงได้เสียเวลาได้ยื้อเวลาเพื่อให้เธอไม่ จากไปไหน จะให้ฉันทำอะไร ฉันก็จะยอมทั้งนั้น แค่เพียงได้เธอเข้ามาได้ยื้อเวลาสักนาทีก็มีค่ากับฉันขอร้องเธอได้ไหม อย่าให้ฉันต้องทนต้องอยู่ คนเดียว แค่เพียงได้เสียเวลาได้ยื้อเวลาเพื่อให้เธอไม่จากไปไหน จะให้ฉันทำอะไร ฉันก็จะยอมทั้งนั้น
มีคนดูอยู่แล้วแม่
มีลูก25 20 นาทีแล้ว ไลฟ์สัก30ก่อน
เหนื่อยล้าเต็มที ไม่เห็นปลายทาง ทำดีกี่ครั้งก็ยังเปลี่ยนเธอไม่ได้ ความรักที่ให้เธอ เหมือนน้ำซึมพื้นทราย ยิ่งเติมยิ่งหายมาเท่าไรก็ไม่พอ รู้ไหมมันท้อ ความพยายามไม่เคยมีความหมายกับคนอย่างเธอ ต่อให้ทุ่มเท ด้วยใจ ทั้งใจ ฉันทำด้วยรัก แต่เธอมองความรักฉันมีค่า แค่ไหน อยากใช้ความดี ชนะใจกัน ให้ถึงวันนั้นฉันต้องรอนานเท่าไหร่ ความรักยังสูญเปล่า ความหวังยังแสนไกล รับรู้บ้างไหมว่าหัวใจเธอไม่มี บอกฉันสักที ความพยายามไม่เคยมีความหมายกับคนอย่างเธอ แต่เธอมองความรักฉันมีค่า บ้างไหม ความพยายามไม่เคยมีความหมายกับใจดวงนั้น เธอตอบแทนฉัน ด้วยความเสียใจ ฉันได้แต่ห ว่ามีสักครั้งที่จะไม่ทำร้าย ความพยายามไม่เคยมีความหมายกับคนอย่างเธอ ต่อให้ทุ่มเท ด้วยใจทั้งใจ ฉันทำด้วยรักแต่เธอมองความรักฉันมีค่า บ้างไหม ความพยายามไม่เคยมีความหมายกับใจดวง